วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาพี่พีท
มาขายของแข่งกัน
เอาแย่งหนูพูดทำไมแย่งหนูพูดทำไมอะ
โอเค โอเค
หลังกล้องเจอกันหลังกล้องเจอกัน อย่าบังกล้องดิเราจะเอาตังค์คนเดียวเหรอ อย่าบังกล้องดิเราจะเอาตังค์คนเดียวเหรอ ทีมคุณพีทค่ะวิแรงมากเธอไปเกณฑ์คนในโรงพยาบาลมาปะเนี่ย
เราจะไม่แพ้นะครับ มันกรอบไหม มันกรอบ
มันกรอบไหม
มันกรอบ มันกรอบ
เท่าไหร่คะ
อันนี้ก็สามห้าเหมือนกัน
รวยซื้อมาสามห้าขายสามห้ารวย
ไม่ได้พี่หนูชิมไหมพี่หนูชิมไหม
ขอลายเซ็นที่ไหนคะ
นี่ไงบนถุงขนมเลย
เรียกพี่พีทเสียงปกติไม่ได้ต้อง cover พี่ kambum ทุกทีพี่พีทพี่พีท น่ารักเกินปุยมุยนะจะเดินนะ พี่พีทหนูมีคำถามที่ทำมาทั้งหมดอะเพราะรักหนูใช่ไหม
ฮะ
ถ้าแม่เห็นแม่โกรธหนูปะเนี่ย
แม่ถามว่ามาทำอะไรมาทำอะไร
เราเลิกทำโรงพยาบาลไหมแล้วเป็นนักขายของมืออาชีพ
ไม่เป็นไรก็ทำโรงพยาบาลก็ได้